สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Soles Hour สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ How to Mentally Control the Energy Field Hidden Knowledge ถ้าแปลชื่อคลิปเป็นภาษาไทยก็คือ วิธีการใช้จิตใจของคุณควบคุมสนามพลัง เรามาเข้าสู่เนื้อหากันได้เลยครับ คุณเคยรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบรรยากาศ เวลาที่มีคนเดินเข้ามาในห้อง หรือสังเกตว่าสภาวะอารมณ์ของคุณเพิ่มสูงขึ้นอย่างทันที หลังจากที่ได้ไปเดินอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ประสบการณ์เหล่านี้ได้บอกใบ้ถึงแนวคิดเรื่องของสนามพลัง สนามพลังก็คือออร่าที่มองไม่เห็นที่อยู่รอบตัวเรา อันสะท้อนถึงสภาวะภายในและการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวเรา ในอาณาจักรแห่งการดำรงอยู่ มีพลังงานที่มองไม่เห็น ซึ่งแทรกซึมอยู่ในทุกสิ่ง ตั้งแต่จักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล จนถึงอะตอมที่เล็กที่สุดในตัวของเรา พลังงานนี้เรียกว่าสนามพลัง อันเป็นเครือข่ายที่มองไม่เห็น ซึ่งเชื่อมโยงสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งเข้าด้วยกัน มันคือแก่นแท้ของชีวิตที่ห้อมล้อมตัวเราอยู่ตลอดเวลา มีมนุษยชาติจำนวนเพียงเล็กน้อย ที่เข้าใจถึงวิธีการควบคุมพลังงานนี้ ขณะที่พลังงานส่วนใหญ่ยังคงเป็นปริศนา เข้าใจยากและควบคุมได้ยากอีกด้วย หากคุณลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาในตอนเช้า รู้สึกไม่สบายใจ หรือกระทั่งรู้สึกเหนื่อยล้า ราวกับว่าน้ำหนักของโลกกำลังกดทับลงบนบ่า จนทำให้คุณหมดแรงก่อนเริ่มต้นวันใหม่ แต่ถ้าผมบอกว่าตัวของคุณมีความสามารถที่จะแปลงพลังงานให้กลายเป็นแหล่งของพลัง และความแข็งแกร่งไร้ขีดจำกัดได้ล่ะ มีวิธีการที่ไม่เพียงแต่จะทำความเข้าใจพลังนี้ได้เท่านั้น แต่มันยังสามารถนำมันมาใช้ได้อย่างชำนาญอีกด้วย ตลอดทุกยุคทุกสมัย นักปราชญ์และผู้วิเศษจากประเพณีต่างๆ ได้กล่าวถึงการเชื่อมโยงโดยธรรมชาติ ระหว่างจิตใจและสนามพลัง พวกเขาได้สอนว่าด้วยความเชี่ยวชาญในการควบคุมพลังงานทางจิตนี้ คนเราสามารถปลดล็อกศักยภาพในการส่งอิทธิพลต่อพลังอันละเอียดอ่อน ทว่าส่งพลังที่ไหลผ่านทุกสิ่งของเรานี้ได้ ความเข้าใจในสนามพลังอาจต่างกันไปขึ้นอยู่กับมุมมองและประสบการณ์ส่วนบุคคล บางคนอาจรู้สึกเหมือนถูกของแหลมทิ่มแทง ขณะที่คนอื่นรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน และในบางคนอาจไม่มีความรู้สึกใดๆเลย ไม่ว่าเราจะรับรู้อย่างไรก็ตาม สนามพลังก็เป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ของการดำรงอยู่ของเรา เมื่อพิจารณาถึงคำอุปมาโบราณของนักปราชญ์ผู้ชาญฉลาด ผู้ที่ระหว่างการเข้าถึงการรู้แจ้ง จะได้รับความสามารถที่จะควบคุมโครงสร้างของความเป็นจริงด้วยจิตใจของเขาเพียงอย่างเดียว ผ่านการปฏิบัติอย่างมีวินัย และการจดจ่ออย่างไม่สั่นคลอน บุคคลสามารถเรียนรู้ที่จะควบคุมการไหลของพลังงานรอบตัวเรา ให้เป็นไปตามความประสงค์ และบรรลุความสำเร็จที่ครั้งหนึ่ง คุณอาจคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่คุณอาจสงสัยว่าเราจะเริ่มต้นจากที่ตรงไหน ในภารกิจเพื่อทำความเข้าใจพลวัตของสนามพลัง เราต้องเจาะลึกลงไปสู่อาณาจักรของแม่เหล็ก ในแก่นแท้นั้น แม่เหล็กเป็นพลังพื้นฐานของธรรมชาติ ที่สอดประสานพัวพันกันอย่างซับซ้อนของโครงสร้างเพื่อการดำรงอยู่ จากวัตถุที่อยู่บนท้องฟ้าต่างๆ ที่ประดับประดายามค่ำคืน ไปจนถึงอนุภาคที่เล็กมาก ที่ประกอบเป็นร่างกายภาพของเรา อิทธิพลจากแม่เหล็กนั้นมีอยู่ทั่วไปและลึกซึ้งมากๆ สนามพลังแม่เหล็กของมนุษย์นั้น คือรูปธรรมที่มีพลวัตและตอบสนองไปตามความคิด อารมณ์ และสภาวะโดยรวมของเรา เมื่ออยู่ในสภาวะแห่งความกลมกลืนและความสมดุล สนามแม่เหล็กจะมีความสอดคล้องและยืดหยุ่น ซึ่งมีส่วนทำให้เกิดความรู้สึกมีชีวิตชีวา ชัดเจน และสุขภาวะอันดีงาม อย่างไรก็ดี ในช่วงเวลาแห่งความเคร่งเครียด ความเจ็บป่วย หรือความวุ่นวายทางอารมณ์ สนามแม่เหล็กอาจบิดเบี้ยว หรือหมดลง ส่งผลให้มีช่วงของความไม่สมดุลทางร่างกายและจิตใจ แต่คุณอาจสงสัยว่าคนคนหนึ่งจะเริ่มปลูกฝังความเชี่ยวชาญเหนือสนามพลังได้อย่างไร ต่อไปนี้เป็นวิธีการควบคุมสนามพลังด้วยจิตใจของคุณ ในการเดินทางของการควบคุมสนามพลังนั้น ทั้งหมดเริ่มต้นด้วยการยอมรับว่าความคิดของคุณมีพลังอันยิ่งใหญ่ พวกมันเป็นสถาปนิกของความเป็นจริงของคุณที่สร้างโลกรอบตัวในแบบที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้ง นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่เล่าจื้อได้กล่าวไว้ว่า จงระมัดระวังความคิด มันจะกลายเป็นคำพูดของท่าน จงระมัดระวังคำพูด มันจะกลายเป็นการกระทำของท่าน จงระมัดระวังการกระทำ มันจะกลายเป็นอุปนิสัยของท่าน จงระมัดระวังอุปนิสัย มันจะกลายเป็นบุคลิกภาพของท่าน จงระมัดระวังบุคลิกภาพ มันจะกลายเป็นโชคชะตาของท่านอย่างแน่นอน ทุกความคิดที่คุณให้ความสนใจ มันจะส่งแรงกระเพื่อมออกไปทั่วสนามพลัง ซึ่งส่งอิทธิพลต่อวิถีแห่งเหตุการณ์ในลักษณะต่างๆ ที่อาจไม่ได้ส่งผลอย่างชัดเจนแบบทันทีทันใดเสมอไป เหมือนกับปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุที่ผสมผสานธาตุต่างๆ เพื่อสร้างทองคำ เราจะต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของความคิด และอารมณ์ของเรา เพื่อที่จะแปลงพลังงานรอบตัวเราได้ เพื่อการเริ่มต้นปลูกฝังความเชี่ยวชาญเหนือสนามพลัง จงเริ่มต้นด้วยการตระหนักถึงความคิดของตัวเอง สังเกตมันโดยปราศจากการตัดสิน เสมือนดั่งเมฆที่ล่องลอยผ่านท้องฟ้า โดยสังเกตรูปแบบและแนวโน้มที่เกิดขึ้น จากนั้นจึงค่อยๆหันเหความสนใจไปสู่ความคิดที่สอดคล้องกับเจตจำนงสูงสุดของคุณอย่างนิ่มนวล หนึ่งเทคนิคอันทรงพลังสำหรับการควบคุมพลังอันสร้างสรรค์ของความคิดคุณ คือการสร้างจินตภาพด้วยพลังแม่เหล็ก ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการฉายภาพทางจิตใจ ที่ชักจูงพลังแม่เหล็ก เพื่อดลบันดาลผลลัพธ์และประสบการณ์ที่คุณต้องการ โดยการใช้พลังแห่งจินตนาการและพลังแห่งเจตจำนง การสร้างจินตภาพด้วยพลังแม่เหล็ก ช่วยคุณกำหนดรูปแบบและควบคุมการไหลของพลังแม่เหล็กทั้งภายในและรอบตัวได้เป็นอย่างดี ด้วยเหตุนี้มันจึงส่งอิทธิพลต่อความเป็นจริงของคุณในระดับที่ลึกซึ้ง เพื่อที่จะฝึกการสร้างจินตภาพด้วยพลังแม่เหล็ก จงเริ่มต้นด้วยการหาสถานที่ที่เงียบสงบและสะดวกสบาย เพื่อที่คุณจะสามารถผ่อนคลายและจดจ่อความสนใจเข้าสู่ภายในได้ หลับตาลงและหายใจเข้าลึกๆหลายครั้ง เพื่อกลับสู่ความเป็นกลาง ต่อมาจินตนาการถึงตัวคุณเองว่าได้ถูกรายล้อมไปด้วยสนามแม่เหล็กที่ส่องสว่างสดใส สั่นไหวไปด้วยพลังงานและความมีชีวิตชีวา คุณสามารถใช้เวลาสักครู่ในแต่ละวัน ในการจินตนาการเห็นตัวเองรายล้อมไปด้วยออร่า อันเป็นแสงที่เปล่งประกายความเป็นบวกและความรัก ไปสู่สิ่งมีชีวิตทั้งมวล มองเห็นตัวเองบรรลุเป้าหมายอย่างง่ายดายและสง่างาม รู้สึกถึงความสุขและการเติมเต็มพร้อมกับดลบันดาลความปรารถนาของคุณ อีกแง่มุมที่สำคัญของการควบคุมจิตใจเหนือสนามพลังก็คือ ความเชี่ยวชาญทางอารมณ์ อารมณ์ของคุณเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับสนามพลัง มันทำหน้าที่เป็นกลไกตอบรับที่บ่งบอกว่าความคิดของคุณสอดคล้องกับความปรารถนาอันแท้จริงของคุณหรือไม่ จิตใจเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่สามารถเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณหรือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดก็ได้ ความคิดและอารมณ์ของเราทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาขั้นต้นที่หล่อหลอมสนามพลังรอบตัวเรา เมื่อเราเก็บความคิดและอารมณ์เชิงลบไว้ เช่นความหวาดกลัว ความโกรธ หรือความขุ่นเคือง เราได้ปล่อยการสั่นสะเทือนที่ดึงดูดความถี่ที่คล้ายกันจากสภาพแวดล้อม ซึ่งจะไปขับไล่ไสส่งสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะดลบันดาลให้ปรากฏขึ้น ในทางตรงข้ามเมื่อเราปลูกฝังความคิดและอารมณ์เชิงบวกเช่น ความรัก การสำนึกรู้คุณและความเห็นอกเห็นใจ เราได้สะท้อนความถี่ที่สูงขึ้น อันจะดึงดูดสิ่งเดียวกันให้เข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นด้วย สิ่งนี้จะช่วยยกระดับไม่เพียงตัวของเราเอง แต่ยังรวมไปถึงผู้คนรอบข้างได้อีกด้วย จินตนาการว่าจิตใจของคุณเป็นเหมือนสวน ขณะที่ความคิดและอารมณ์เป็นเมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูกไว้ในสวนก็เช่นเดียวกับชาวสวนที่ดูแลด้วยความเอาใจใส่และความสนใจ เราเองก็เช่นเดียวกันที่จะต้องบำรุงจิตใจของเราด้วยการมีสติและความตระหนักรู้ในตนเองเพื่อปลูกฝังความเชี่ยวชาญทางอารมณ์ การจะปลูกฝังเรื่องของการมีสติและการตระหนักรู้ในตนเองได้นั้นนั่นคือเมื่อคุณเริ่มสังเกตว่าตัวเองกำลังประสบปัญหาอารมณ์ในแง่ลบให้คุณก้าวถอยหลังสักนิดและตั้งคำถามไปยังความคิดและความเชื่อที่อยู่ภายในซึ่งเป็นสิ่งที่มาเติมพลังให้กับอารมณ์นั้น ความคิดเหล่านี้มีพื้นฐานมาจากข้อเท็จจริงหรือมันเป็นเพียงแค่ผลผลิตของรูปแบบที่มีเงื่อนไขและประสบการณ์ในอดีตหรือไม่ ด้วยการฉายแสงแห่งการตระหนักรู้ไปที่อารมณ์ของคุณคุณจะสามารถเริ่มต้นคลายตัวเองให้หลุดพ้นจากการเกาะกุมปฏิกิริยาในแบบที่ไม่รู้ตัวและเรียกคืนอำนาจในการเลือกวิธีการตอบสนองต่อความท้าทายในชีวิต การขัดเกลาความสามารถเพื่อควบคุมความคิดและอารมณ์ของคุณทำให้คุณมีอิทธิพลเหนือสนามพลังงานของตัวเองอย่างต่อเนื่องออร่าของคุณจะสว่างไสวและขยายออกไปเรื่อยๆมันจะไปดึงดูดผู้คนและสถานการณ์ที่สะท้อนถึงความรักและความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่ในตัวคุณเข้ามาแต่จำไว้ว่าความเชี่ยวชาญเหนือสนามพลังไม่ได้เกี่ยวกับการแสวงหาอำนาจหรือการควบคุมผู้ใดมันเกี่ยวกับการวางตัวเองให้สอดคล้องกับกระแสที่ลื่นไหลตามธรรมชาติของจักรวาลและเป็นผู้ร่วมสร้างสรรค์ความเป็นจริงที่สอดคล้องกับความดีงามอันสูงสุดของคุณ จงเชื่อมั่นในภูมิปัญญาตามธรรมชาติของสนามพลังและปล่อยให้มันนำทางคุณในการเดินทางเพื่อการค้นพบตัวเองและการเปลี่ยนแปลง สภาวะความนิ่งเงียบทางจิตใจนี้ทำให้เราสามารถปรับจูนตัวเองไปสู่การสั่นสะเทือนอันละเอียดอ่อนของสนามพลังรวมทั้งควบคุมพลังของมันด้วยความแม่นยำและความสง่างาม ในประเพณีของเต๋ามีแนวคิดที่เรียกว่าบูเวยที่แปลว่าการกระทำที่ไม่ต้องใช้ความพยายามหรือการไม่กระทำ มันได้พูดถึงศิลปะของความสอดคล้องตัวเองเข้ากับกระแสของธรรมชาติเพื่อเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเองโดยไม่มีการต่อต้านในการเดินทางของคุณเพื่อควบคุมจิตใจเหนือสนามพลังความอดทนและความภาคเพียรคือพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ เชกเช่นเดียวกับช่างแกะสลักที่อดทนสกัดหินอ่อนออกไปจนเผยให้เห็นผลงานชิ้นเอกที่อยู่ภายในหินอ่อนนั้น คุณเองก็เป็นเช่นเดียวกันที่จะต้องแยกชั้นของเงื่อนไขและภาพลวงตาที่บดบังแก่นแท้ที่แท้จริงของตัวคุณเอง ในแต่ละวันที่ผ่านไป คุณจะเข้าใกล้การตระหนักถึงศักยภาพอันไม่มีที่สิ้นสุดที่อยู่ในตัวของคุณที่รอคอยจะได้รับการปลดปล่อยมาสู่โลก การปลูกฝังความกลมกลืนภายใน เมื่อคุณเริ่มปลูกฝังการรับรู้ถึงความคิดและอารมณ์ของคุณแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเชี่ยวชาญการควบคุมจิตใจที่เหนือกว่าสนามพลังงาน นั่นก็คือ การปลูกฝังความกลมกลืนภายใน ความกลมกลืนเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพแบบเต็มรูปแบบ มันคือการปรากฏขึ้นของพลังงาน และสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสงบ ความสุขและความอุดมสมบูรณ์ ความกลมกลืนภายในเกิดขึ้นเมื่อมีการประสานกันระหว่างความคิด อารมณ์และการกระทำ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะของความสอดคล้องภายใน ก็เป็นเช่นเดียวกับคอร์ดดนตรีที่ดังก้องกังวานด้วยความชัดเจนและความบริสุทธิ์ เมื่อโน้ตทั้งหมดได้ประสานกัน ไม่ต่างจากสนามพลังของคุณที่แผ่กระจายไปด้วยพลังและการมีอยู่ ที่ทุกแง่มุมของการเป็นคุณนั้นได้สอดประสานกัน หนึ่งในวิธีการที่ปลูกฝังความกลมกลืนภายในได้อย่างดีที่สุด คือการฝึกฝนการทำสมาธิ โดยการทำให้จิตใจสงบและเข้าสู่ภายใน คุณได้สร้างพื้นที่ของความเงียบและความสงบที่แก่นแท้ของความเป็นคุณจะปรากฏออกมา ในสภาวะของการผ่อนคลายอย่างล้ำลึก คุณจะปรับตัวให้เข้ากับจังหวะอันละเอียดอ่อนของสนามพลัง และสามารถแยกแยะการชี้นำอันเกิดจากภายในได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้น นอกจากการทำสมาธิแล้ว ยังมีวิธีการปฏิบัติอื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถช่วยคุณปลูกฝังความกลมกลืนภายในได้ เช่น โยคะ ไทเก๊ก และการฝึกฝนลมหายใจ การฝึกวินัยตามวิถีโบราณเหล่านี้ได้ทำงานประสานการไหลเวียนของพลังงานภายในของร่างกาย เพื่อช่วยคุณได้สัมผัสถึงความสมดุลและสุขภาวะที่ดีงามอย่างลึกซึ้ง อีกแง่มุมที่สำคัญของการปลูกฝังความกลมกลืนภายใน นั่นก็คือการฝึกรักตัวเองและยอมรับตัวเอง เมื่อคุณได้รักและยอมรับตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไข คุณได้สร้างพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์สำหรับการเจริญเติบโตและการเปลี่ยนแปลง คุณจะไม่ร้องขอการยอมรับหรือการรับรองจากแหล่งภายนอกอีกต่อไป คุณรู้ดีว่าคุณค่าของคุณนั้นมาจากสิ่งที่อยู่ภายใน คุณอาจพิจารณาถึงคำพูดของมหากวีรูมี่ที่กล่าวว่า งานของท่านไม่ใช่การแสวงหาความรัก แต่เป็นการแสวงหาและค้นหากำแพงทั้งหลายที่ท่านได้สร้างขึ้นภายใน อันเป็นสิ่งที่มาขวางกั้นความรัก ด้วยการปลดปล่อยกำแพงแห่งความสงสัยในตัวเอง การวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง และการตัดสินตัวเอง คุณนั้นได้ปลดปล่อยความรักอันเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ ให้เปล่งประกายออกมา มันจะช่วยส่องสว่างโลกรอบตัวคุณให้สดใส และส่องสว่างเส้นทางให้แก่โลก เมื่อปลูกฝังความกลมกลืนภายในแล้ว คุณจะพบว่าสนามพลังของคุณได้กลายเป็นแม่เหล็กอันทรงพลัง เพื่อสิ่งที่เป็นบวกและความอุดมสมบูรณ์ คุณจะดึงดูดผู้คนและโอกาสต่างๆที่ตรงกับตัวตนที่แท้จริง แล้วคุณจะได้สัมผัสความเติมเต็มและการบรรลุเป้าหมายอย่างลึกซึ้งในทุกสิ่งที่คุณได้ทำ ของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการปลูกฝังความกลมกลืนภายในคือความสงบที่มันได้นำมาสู่จิตวิญญาณของคุณอันจะไม่ถูกกระแสน้ำของสถานการณ์ภายนอกพัดไปจนปั่นป่วนแต่คุณจะได้พบที่หลบภัยในความเงียบและความสงบของสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ภายใน จากพื้นที่ของความสงบสุขนี้คุณสามารถเอาชนะความท้าทายของชีวิตด้วยความสง่างามและความยืดหยุ่นด้วยการรู้ว่าคุณได้รับการสนับสนุนจากภูมิปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุดของสนามพลัง ความสอดคล้องกับกระแสของจักรวาล การปลูกฝังการรับรู้ถึงความคิดอารมณ์และการหล่อเลี้ยงความกลมกลืนภายในเมื่อผ่านกระบวนการนี้แล้วขั้นต่อไปในการควบคุมจิตใจเหนือสนามพลังก็คือการประสานกับกระแสพลังของจักรวาล สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการปรับจูนตัวเองให้เข้ากับจังหวะและวัฏจักรของธรรมชาติที่ทำให้คุณเคลื่อนไปได้อย่างสง่างามและเหตุบังเอิญประจวบเหมาะที่เหมือนกับสายน้ำที่ไหลลงสู่ปลายน้ำอย่างง่ายดายเชกเช่นเดียวกับพลังของจักรวาลที่เคลื่อนในแบบที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องเมื่อคุณสอดคล้องกับกระแสของพลังงานแล้วคุณได้เข้าถึงภูมิปัญญาและความอุดมสมบูรณ์อันไม่มีที่สิ้นสุดที่แทรกซึมไปทั่วสรรพสิ่งที่ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาทั้งหมดอันนำคุณไปสู่ศักยภาพอันสูงที่สุดของคุณ หนึ่งในหลักการพื้นฐานของความสอดคล้องกับกระแสของจักรวาลก็คือการปฏิบัติด้วยการยอมจำนน การยอมจำนนไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้หรือการละทิ้งการควบคุมแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการปล่อยวางการต่อต้านและปล่อยให้ชีวิตได้เปิดเผยออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อคุณยอมจำนนต่อกระแสของจักรวาลคุณได้จัดเรียงตัวเองด้วยภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ซึ่งประสานการเต้นรำของการดำรงอยู่ด้วยความศรัทธาว่าทุกอย่างจะเปิดเผยออกมาในแบบที่ควรเป็น เพื่อชื่นชมกับความลึกของแนวคิดเรามาดูคำสอนของเต๋าซึ่งเป็นหลักการที่เรียกว่าบูเวยหรือการไม่กระทำอันเป็นศิลปะของการกระทำแบบไม่ต้องใช้ความพยายามเพื่อให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องบังคับหรือมีการชักจูงใดๆทั้งสิ้น เมื่อคุณฝึกฝนวูเวยคุณก็เป็นเหมือนใบไม้ที่ล่องลอยไปตามกระแสอันอ่อนโยนของแม่น้ำแห่งชีวิต อีกแง่มุมที่สำคัญของการสอดคล้องกับกระแสของจักรวาลก็คือการปลูกฝังความรู้สึกของการสำนึกรู้คุณและความซาบซึ้งในทุกพรที่คุณได้จากชีวิต เมื่อคุณเข้าสู่แต่ละช่วงเวลาด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและจิตวิญญาณแห่งการขอบคุณ คุณได้สร้างกระแสการตอบรับในเชิงบวกที่ขยายความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ การสำนึกรู้คุณเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณให้เข้ามามากขึ้น เป็นการดึงดูดพรและโอกาสต่างๆได้อย่างง่ายดาย เพิ่มเติมจากการยอมจำนนและการสำนึกรู้คุณก็คือ วิธีการเพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับจักรวาล คือผ่านการปฏิบัติของการเจริญสติ การเจริญสติเป็นศิลปะของการมีสติอย่างครบถ้วนในแต่ละช่วงเวลา โดยไม่มีการตัดสินหรือยึดติดต่ออดีตหรืออนาคต เมื่อคุณฝึกเจริญสติ คุณจะปรับจูนให้เข้ากับความแตกต่างอันละเอียดอ่อนของสนามพลัง ที่ช่วยคุณใช้ชีวิตไปตามความชัดเจนและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในความสอดคล้องกับกระแสของจักรวาล คุณจะได้พานพบกับเหตุบังเอิญประจวบเหมาะมากมาย รวมทั้งประตูของโอกาสที่เคยเป็นเพียงกำแพงได้เปิดออกมา คุณจะได้สัมผัสกับความรู้สึกผูกพันอันลึกซึ้ง กับทุกสิ่งที่ได้มีการสร้างสรรค์ โดยรู้ว่าคุณเองก็เป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างอันยิ่งใหญ่ของการดำรงอยู่นี้ คุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองกำลังว่ายน้ำทวนกระแสแห่งชีวิตอีกต่อไป แทนที่จะเป็นแบบนั้น คุณได้ยอมจำนนต่อการขึ้นขึ้นลงลงของกระแสแห่งการดำรงอยู่ โดยไว้วางใจในภูมิปัญญาโดยธรรมชาติของจักรวาล เพื่อนำทางคุณในการเดินทางสายนี้ โอบรับจิตสำนึกที่มีความเป็นเอกภาพ ขณะที่คุณเดินทางลึกเข้าไปในอาณาจักรแห่งการควบคุมจิตใจ เหนือสนามพลัง คุณจะตระหนักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าการสร้างสรรค์ทั้งหมดนั้นเชื่อมโยงกัน เราไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แบ่งแยก แต่เป็นการแสดงออกของแก่นแท้อันศักดิ์สิทธิ์แบบเดียวกัน การตระหนักรู้นี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะของการเป็นคู่ ไปสู่จิตสำนึกที่มีความเป็นเอกภาพ ที่คุณรับรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียว โดยต้นกำเนิดของสรรพสิ่งที่ดำรงอยู่ ในภูมิปัญญาโบราณ แนวคิดนี้มักมีสัญลักษณ์เป็นรูปตาข่ายของพระอินทร์ ซึ่งเป็นเครือข่ายที่ไม่มีที่สิ้นสุดของอัญมณีที่เชื่อมต่อกัน อัญมณีแต่ละอันก็สะท้อนให้เห็นแสงของอัญมณีอื่นๆทุกๆอัน ในทำนองเดียวกัน คำสอนของปรัชญาเวทานตะ มันเป็นการแสดงผ่านมนตราที่ออกเสียงว่า ทัสสวามอาชี ซึ่งแปลว่า ท่านเป็นเช่นนั้น เป็นการเน้นย้ำถึงความเป็นหนึ่งเดียวที่สำคัญของจิตวิญญาณส่วนบุคคลกับจักรวาล แต่คนเราจะสามารถนำจิตสำนึกที่มีความเป็นเอกภาพมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร มันเริ่มต้นด้วยการรับรู้ว่าทุกความคิด คำพูดและการกระทำล้วนมีผลกระทบที่สะท้อนไปทั่วเครือข่ายทั้งหมดของการดำรงอยู่ เมื่อคุณทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่น ก็เท่ากับคุณกำลังทำร้ายตัวเองในท้ายที่สุด เพราะสำหรับคุณทั้งคู่นั้นต่างมีการเชื่อมโยงต่อกัน เป็นการแสดงออกของต้นกำเนิดที่มีความศักดิ์สิทธิ์แบบเดียวกัน ดังนั้น การฝึกปฏิบัติเรื่องของจิตสำนึกที่มีความเป็นเอกภาพ เกี่ยวข้องกับการปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจ และความเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมด เมื่อคุณมองเห็นตัวเองสะท้อนอยู่ในสายตาของผู้อื่น คุณก็อดไม่ได้ที่จะขยายความรักและความเข้าใจ ด้วยการรู้ว่าความสุขและความทุกข์ของพวกเขาเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดกับตัวคุณเอง มีอีกหนึ่งวิธีที่ปลูกฝังจิตสำนึกที่มีความเป็นเอกภาพ นั่นก็คือการฝึกสมาธิของความรักความเมตตา การทำสมาธิแบบโบราณนี้เกี่ยวข้องกับการกำกับความคิดเรื่องความรักและการอยู่ดีมีสุขต่อตนเองและผู้อื่น มันคือการส่งเสริมความรู้สึกเชื่อมโยงและความเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งที่สร้างสรรค์ทั้งหมด เมื่อคุณได้ปลูกฝังความรู้สึกของความรักและความเมตตาในใจ คุณได้เสริมความเข้มแข็งที่เป็นการผูกพันความเป็นหนึ่งเดียวที่เชื่อมโยงพวกเราไว้ด้วยกัน อีกแง่มุมที่สำคัญของการมีจิตสำนึกที่มีความเป็นเอกภาพ นั่นก็คือการตระหนักถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในตัวคุณเอง และสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ที่เหมือนเป็นน้ำหยดเดียว ที่ประกอบไปด้วยแก่นแท้ของมหาสมุทรทั้งหมด เช่นเดียวกับแต่ละจิตวิญญาณได้บรรจุประกายแห่งความศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ เมื่อคุณเชิดชูความศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณและคนอื่นๆ คุณได้สร้างและลอกคลื่นของการเยียวยา และการเปลี่ยนแปลงที่สะท้อนก้องไปทั่วทั้งจักรวาล คุณไม่ใช่น้ำหยดหนึ่งในมหาสมุทร แต่คุณเป็นมหาสมุทรทั้งหมดในน้ำหยดเดียว จงโอบรับความกว้างใหญ่ของการเป็นคุณ และรับรู้ว่าคุณเป็นส่วนสำคัญของผืนผ้าแห่งการดำรงอยู่ ที่ถักทอเข้ากับทุกจิตวิญญาณในบทเพลงแห่งชีวิตอันงดงาม ด้วยการนำจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียวเข้ามาในชีวิตประจำวัน คุณจะพบว่าสนามพลังของคุณกลายเป็นสัญญาณแห่งแสงสว่าง และความรักที่แผ่กระจายออกไปสัมผัสหัวใจของผู้คนที่ได้เข้ามาติดต่อกับคุณ คุณจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกสงบและการเติมเต็มอย่างลึกซึ้ง ด้วยรู้ว่าคุณมีชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติที่แท้จริงของตัวเอง ซึ่งแสดงออกถึงพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ จิตสำนึกที่มีความเป็นเอกภาพนำมาซึ่งสัมผัสแห่งความเป็นหนึ่งเดียว และการเชื่อมโยงที่คุณจะไม่รู้สึกแปลกแยกหรือโดดเดี่ยว แต่คุณจะรับรู้ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเองมาก นั่นก็คือจิตสำนึกที่ทอดยาวไปไกลกว่าเวลาและที่ว่าง การยินยอมให้แสงสว่างของแก่นแท้ที่แท้จริงของคุณได้เปล่งประกายเจิดจ้า ส่องสว่างเส้นทางให้กับตัวเองและสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ในขณะที่คุณเดินทางร่วมกันสู่การบรรลุถึงความเป็นหนึ่งเดียว แผ่ความรักและแสงสว่าง การได้สำรวจแง่มุมที่ลึกซึ้งของการควบคุมจิตใจเหนือสนามพลัง และได้โอบรับอาณาจักรอันกว้างใหญ่ของจิตสำนึกที่มีความเป็นเอกภาพแล้ว คุณในตอนนี้ก็เป็นดั่งดวงประทีปแห่งความรักและแสงสว่างในโลก ทุกลมหายใจของคุณรวบรวมการสั่นสะเทือนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แผ่กระจายออกไปสัมผัสหัวใจและจิตวิญญาณของทุกคนที่เข้ามาติดต่อกับคุณ แต่มันมีความหมายอย่างไรอย่างแท้จริง การแผ่ความรักและแสงสว่างออกไป มันเป็นสิ่งที่เหนือกว่าแค่คำพูดหรือการกระทำ แต่มันเป็นสภาวะของการเป็นเท่านั้น เป็นวิถีแห่งการดำรงอยู่ของโลก ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และจิตวิญญาณที่ไร้ขอบเขต เมื่อคุณเปล่งประกายความรักและแสงสว่าง คุณจะกลายเป็นพาหนะสำหรับการแสดงความเมตตากรุณา และมีน้ำใจที่คอยช่วยยกระดับการสร้างสรรค์ทั้งหมดด้วยการปรากฏตัวของคุณ หนึ่งในวิธีการที่ทรงพลังในการแผ่ความรักและแสงสว่าง คือการปฏิบัติในเรื่องความรักไร้เงื่อนไข ซึ่งเป็นความรักที่ไม่มีขอบเขต หรือข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้น ความรักที่อยู่เหนืออัตตา และโอบรับสรรพสัตว์ทั้งหลายไว้ เป็นส่วนขยายของพลังอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณรักอย่างไร้เงื่อนไข คุณมองเห็นความสวยงาม และความสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านของจิตวิญญาณ โดยไม่คำนึงถึงข้อบกพร่อง หรือความไม่สมบูรณ์ใดๆทั้งสิ้น อีกแง่มุมสำหรับการแผ่ความรักและแสงสว่าง นั่นคือการเปล่งประกายคุณสมบัติของการให้อภัยและความเห็นอกเห็นใจ เมื่อคุณให้อภัยผู้อื่นสำหรับการทำผิดพลาดและการละเมิดของเขา มันจะช่วยปลดปล่อยภาระแห่งความขุ่นเคือง และความโกรธที่หนักอึ้งในหัวใจของคุณ ปลดปล่อยให้ความรักไหลผ่านคุณได้อย่างเป็นอิสระ เช่นเดียวกับเมื่อคุณแสดงความเห็นอกเห็นใจบรรดาผู้ทุกข์ยาก นั่นก็คือ คุณกำลังเสนอแสงแห่งความหวังในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด นอกเหนือจากการใช้ความรักและความเมตตาอย่างไม่มีเงื่อนไข อีกหนึ่งวิธีอันทรงพลังในการแผ่ความรักและแสงสว่าง ก็ทำได้อย่างง่ายๆ นั่นคือการปรากฏตัวของคุณ เมื่อคุณอยู่กับผู้อื่น จงอยู่ที่นั่นอย่างแท้จริง คุณจะสร้างพื้นที่ของการยอมรับและความเข้าใจ ที่พวกเขาสามารถรู้สึกได้ว่ามีคนมองเห็น รับฟังและให้คุณค่า การปรากฏตัวของคุณจะกลายเป็นของขวัญที่ยกระดับและมอบแรงบันดาลใจ ทั้งทิ้งรอยประทับไว้ในจิตวิญญาณของพวกเขาตราบนานเท่านาน สนามพลังของคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดพลังบวกและความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณจะดึงดูดผู้คนและโอกาสต่างๆ ที่สะท้อนการสั่นสะเทือนสูงสุดของการเป็น และคุณจะสัมผัสได้ถึงความเติมเต็มอย่างลึกซึ้ง รวมทั้งจุดมุ่งหมายในทุกสิ่งที่คุณได้ลงมือทำ เมื่อคุณดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติที่แท้จริง คุณจะสัมผัสได้ถึงความสงบสุขอันลึกซึ้ง และความพึงพอใจที่อยู่เหนือกว่าความผันผวนของสถานการณ์ภายนอก จากพื้นที่แห่งความสอดคล้องภายในนี้ คุณจะกลายเป็นแหล่งที่มาของแรงบันดาลใจ และการเสริมพลังสำหรับทุกคนที่คุณผ่านพบในเส้นทางของคุณ กล่าวโดยสรุป การเดินทางของการควบคุมจิตให้เชี่ยวชาญเหนือสนามพลัง เป็นเรื่องของการค้นพบตัวเองและการเปลี่ยนแปลง ด้วยการตระหนักรู้ถึงพลังของความคิดเรา ไปจนถึงการรวมจิตสำนึกให้มีความเป็นหนึ่งเดียว ทุกย่างก้าวบนเส้นทางนี้จะนำเราไปสู่การเข้าใกล้การตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่แท้จริง ในฐานะของการแสดงออกของพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ คุณจะเปิดตัวเองไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ และศักยภาพที่เหนือกว่าความฝันที่สูงสุดของคุณ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ฝากกด subscribe ให้ด้วย และขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีมาให้กันเสมอนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปที่ช่อง Book for Life สวัสดีครับ